คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ lsm เก้าสิบเก้า นะครับ อยู่ในส่วนของเกมยิงปลาครับ และเข้ามาที่ค่ายเกม Fun Gaming นะครับ หรือว่าจะเข้ามาที่ Fun Gaming ก็ได้เลยนะครับ วันนี้จะมีอะไรให้ดูกันที่ยังไงหรือยังไงหรืออะไรมันคืออะไรครับ เดี๋ยวต้องเข้าไปดูกันนะว่ามันคืออะไรนะ งบผม หนึ่งพันห้าร้อย บาท ไปที่ห้อง free mode ครับ ตรงนี้ครับไปเลยนะ ห้อง ศูนย์จุดหนึ่ง Time to Fail นะครับ ไปครับไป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 เริ่มที่สิบบาทกันก่อนเลยนะ งบผม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ อ่ามีคนเล่นอยู่ด้วยครับ แต่เขาไม่ตายให้นะว่านี่ครับไปก่อนแล้วห้าร้อยนะ หรือว่าบวกมาสามร้อยนิดๆนะครับสามร้อย สามร้อยไปครับแม่ไปยังบวกได้อยู่นะ อุ้ยคืออะไรไปเลเวลแปดอ๋อ ฉลองหน่อยเลเวลแปดปุ๊บโอ้ไม่ตาย นี่แปดสิบ แปดสิบนี่ยังไงอ่าหนึ่งพันบาทครับขึ้นไปแล้วสองพันสี่ นะบวกไปแล้วนะครับบวกไปแล้วนะครับ บวกไปแล้วครับ บวกไปแล้วนะ ใครหยุดหยุดได้เลยนะหยุดได้เลยเพราะว่ามันมาแล้วนะไว ไวปานนี้เราก็ต้องบวกบวกแล้วก็หยุดได้นะครับไวถอนกันได้เลยนะแต่ผมขอตีกันสักนิดหนึ่งนะ มันยังมันมืออยู่นะ ขอสักหน่อยนะ สักหน่อยมันก็ไม่มาให้สักหน่อยเลยนะ อ่าแปดสิบครับ ตุ๊บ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 ตุน โอ้ดูดไปหมดแล้วนะ เหลือพันหกนะครับพันหกแล้วขอไปสิบห้าบาทครับ โอ้ย โอ้ยน่าตลกจริงๆเราทุบไม่ตายเนาะ เออดูดิ โอ้ทุบไม่ตาย ยังไงหยุดทำไมคืออะไร โอ้โห ยังไม่ยังไม่ได้ทหารทักตัวเลยเนาะ เออ ถ้าทุบทุบโดนทุบโดนหญ้านี่ไม่ตายนะครับเอ้ยเราไม่เราไม่เสียยอดเงินนะ ทุบโดนหญ้า เออไม่ตายให้อีกอ๋อ เออไม่ตายให้อีก อ่าวันนี้ทีเด็ดไปแล้วนะวันจะไม่รู้จะเหลืออะไรให้ดูกันแล้วนะ นะ บวกไปอีกทีครับอีกหนึ่งไม้นะครับไม้สุดท้ายครับตอนนี้ ไม้สุดท้ายครับจะเป็นอย่างไรนะครับ ตุ้มของใครอ่ะไม่ใช่เราโอเคครับเรียบร้อย มันเด็ดออกไปแล้วนะหนึ่งพันบาทตั้งแต่ช่วงแรกนะวันนี้ก็ไม่มีอะไรให้ดูแล้วช่วงท้ายนะครับวันนี้กดถูกใจกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆกันต่อไปนะครับวันนี้สวัสดีครับ